สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบิวตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องจังหวัดของเรา เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าตอนนี้เด็กๆอยู่ในจังหวัดอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆอยู่ในจังหวัดนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีของเราอยู่ในประเทศไทย อยู่ในภาคกลาง จังหวัดนนทบุรีของเรามีทั้งหมด หก อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอที่หนึ่ง อำเภอเมือง อำเภอที่สอง อำเภอบางกลวย อำเภอที่สาม อำเภอบางใหญ่ อำเภอที่สี่ อำเภอบางบัวทอง อำเภอที่ห้า อำเภอปากเกร็ด และอำเภอสุดท้าย อำเภอที่หก อำเภอไทรน้อยนั่นเองค่ะ ต้นไม้ประจำจังหวัดนนทบุรี ต้นนนทรีค่ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดนนทบุรี ดอกนนทรีค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์ประจำจังหวัดนนทบุรี ปลาเทพาค่ะ ต่อไปนะคะ ครูที่จะพาเด็กๆไปรู้จักสถานที่สำคัญของจังหวัดนนทบุรีของเราค่ะ สถานที่ที่หนึ่งค่ะ ศาลากลางหลังเก่า สถานที่ที่สอง เกาะเกร็ด สถานที่ที่สาม วัดเฉลิมพระเกียรติ สถานที่ที่สี่ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าจังหวัดนนทบุรีของเรามีคำขวัญว่าอย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ไปเลย คำขวัญจังหวัดนนทบุรี ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ ต่อไปให้เด็กๆฝึกอ่านคำขวัญประจำจังหวัดนนทบุรีอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ ต่อไปนะคะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เกมนี้มีชื่อว่า ภาพไหนเอ่ย ข้อที่หนึ่ง ตราจังหวัดนนทบุรี คือภาพไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะเด็กๆ เก่งมากเลย ข้อที่สองต้นไม้ประจำจังหวัดนนทบุรี คือต้นไหนเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่สาม ดอกไม้ประจำจังหวัดนนทบุรี คือดอกอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่สี่ สัตว์ประจำจังหวัดนนทบุรี คือตัวไหนเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ภาพไหนเอ่ย คือ วัดเฉลิมพระเกียรติ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่หก ภาพไหนคือ เกาะเกร็ด เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่เจ็ด ภาพไหนคือศาลากลางจังหวัดหลังเก่าคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่แปด ภาพไหนคือ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์คะ ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ การบ้านวันนี้ให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกท่องคำขวัญของจังหวัดนนทบุรีมาอวดครูบิวตี้ด้วยนะคะ แล้วส่งทางไลน์กลุ่มของเราเหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ครูบิวตี้ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ